สวัสดีครับ ผม สุดยอดคัมภีร์นอสตรานิว หรือ 18 อรหันต์ ผมเป็นอาจารย์หวยครับ คลิปล็อกหวยที่ผมทำให้ท่านดูที่ผ่านมา มันเป็นการท้าพิสูจน์ครับ ว่าล็อกหวยล็อกหวยมันมีคนทำได้ไหมทำได้ครับ ผมทำอยู่ในขณะนี้ สุดยอดคัมภีร์เป็นหวยที่มีลิขสิทธิ์ครับ ล็อกด้วยเครื่องครับ ความแม่นยำ 99% ถ้าท่านอยากถูกหวยครับ FC ที่เข้ามาดูผมใน TikTok กดแชร์กดไลค์กดติดตามกดหัวใจกดถูกใจให้ผมด้วย แล้วท่านจะถูกหวย วันนั้นผมล็อก 72 ให้ไปแล้วครับ วันนี้ผมจะมาล็อก 38 ให้ท่านดูในคลิปต่อไปว่า จะได้เลขอะไรบ้าง ในงวดวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้ครับ แล้วท่านนำไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลก็แล้วกัน ครับผม